เรามาที่ข่าวต่อมานี่เป็นข่าวของจางกึนซอกก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยมีการหลบเลี่ยงภาษีเกิดขึ้นแต่ล่าสุดนี้มีการไปซื้อตึกที่ราคาแพงมากๆเลยนะคะก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งค่ะ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในขณะนี้นะคะเมื่อมีข่าวออกมาว่าพระเอกหน้าสวยจางกึนซอกเพิ่งทุ่มเงินซื้อตึกแห่งหนึ่งในย่านซามซองดงเป็นราคาถึง 21,000 ล้านวอนทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่นานเขาเพิ่งมีข่าวว่าถูกสอบสวนในคดีหลีกเลี่ยงภาษีเป็นเงินถึง 10,000 ล้านวอนทีเดียวค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าต่อมานะคะคดีนั้นจะไม่ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมเพราะว่าทางบริษัทผู้จัดการเรื่องบัญชีของนักแสดงชื่อดังจะยอมรับว่ามีการคิดภาษีผิดพลาดและได้ดำเนินการจ่ายภาษีที่ขาดไปเรียบร้อยแล้วก็ตาม ทางต้นสังกัดของจางกึนซอกอย่าง 3J Company นะคะก็ได้ออกมา confirm ว่าเป็นเรื่องจริงที่พระเอกชื่อดังได้ซื้อตึกแห่งใหม่โดยตึกนี้นะคะมี 6 ชั้นแล้วก็มีชั้นใต้ดินอีก 3 ชั้นและราคาเดี๋ยวจะพุ่งสูงขึ้นอีกเพราะว่ากำลังจะมีการเปิดรถไฟฟ้าใต้ดินในย่านนั้นด้วยทางต้นสังกัดก็ยืนยันนะคะว่าการที่ทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อซื้อตึกในครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีหลบเลี่ยงภาษีแต่อย่างใดแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะไม่พยายามนำเรื่องทั้งสองนี้มาโยงให้เกี่ยวเนื่องกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะการทุ่มเงินจำนวนมากขนาดนี้ทำให้ชาวเน็ตบางกลุ่มก็ยังคงมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอยู่ดีเพราะว่าเรื่องคดีหลบเลี่ยงภาษีของเขาเนี่ยยังไม่ทันจะซาเลยล่ะค่ะ คนต้องตั้งข้อสงสัยอยู่แล้วแต่คิดว่าคงจะเป็นจังหวะเนาะบางทีแบบได้ราคาดีมาแล้วคิดว่าอุ้ยยังไงถ้าซื้อมากำไรแน่นอนก็ต้องรีบคว้า
อืม ใช่ เออ ใช่ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะว่าจะว่ายังไงวันนี้มีเรื่องราวการจับผิดกันหลายอันเลย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศนะคะก็มีเรื่องราวการจับผิดของภาพยนตร์เรื่องนี้มาด้วยนะคะกับ American Sniper รวมถึง Inside Round Up ค่ะ